ของแต่งจัดเต็มเลขไมล์เพียง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร Yamaha อาร์ วัน ปี สองพันสิบแปด ออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน ได้ของแต่งระดับเทพทั้งคัน แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวยกริบเหมือนเดิมที่ สิบเอ็ด Superbike สวัสดีครับ สิบเอ็ด Superbike ครับ วันนี้พามาดูรถสปอร์ตสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จัก Yamaha อาร์ วัน นะครับ คันนี้เป็น Yamaha อาร์ วัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร เจ้าของเดียวออกศูนย์นะครับ และที่สำคัญมาพร้อมของแต่งรอบคันแล้วนะครับ ของแต่งจัดเต็มมาแล้ว ท่อ Arrow Full System Titanium นะครับปั๊มบน Brembo อิตาลี มือคลัตช์เป็น Brembo ชิวหน้า รวมถึงชิ้นส่วนคาร์บอนต่างๆ ก็มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ คันนี้สมบูรณ์พร้อมเดินทางขับขี่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ รถหล่อๆแรงๆเลยนะครับ คันนี้ก็คันนี้นะครับออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติไวทันใจฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ต้องที่ สิบเอ็ด Superbike นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะครับว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ คลิปเหมือนเดิม สวัสดีครับ สิบเอ็ด Superbike ครับ วันนี้เราพามาดูรถสวยหนึ่งคันนะครับ Yamaha อาร์ วัน นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด สวยกริบนะครับ คันนี้มาพร้อมกับของแต่งหลายรายการเลยนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยนะครับ เป็นปั๊มเบรกจาก Brembo สิบเก้า อาร์ เอส ซี อิตาลีนะครับ คันนี้มาครบแล้วเปลี่ยนสายถักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กันล้มด้านหน้าจาก Evotech นะครับ รวมไปถึงการ์ดหม้อน้ำจาก Evotech ก็มีให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอ่าครอบแฟริ่งคาร์บอนนะครับ คันนี้รวมไปถึงครอบกันแคร้งเครื่องที่เป็น จี บี Racing เรียบร้อยแล้ว ท่อไอเสียจากแบรนด์ Arrow นะครับ เป็น Full System Titanium นะครับ คันนี้อ่านะครับ ครอบถังน้ำมันกันรอยเป็นคาร์บอนนะครับ ฝาถังน้ำมันปลดเร็วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Quick นะครับ Quick System Action นะครับ หน้าจอนะครับปึ๊บ คันนี้เลขไมล์น้อยๆนะครับ เพียง เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ อ่า เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ โลนะครับ คันนี้กุญแจครบสองดอกนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ ตั้งโซ่ทางด้านหลังนะครับ หางปลาเป็น Lightech นะครับ พร้อมกันล้ม Evotech เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ โซ่สเตอร์แต่งมาเรียบร้อยนะ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมตัวตั้งโซ่เรียบร้อยนะครับ กันล้ม Evotech บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ อ่า นะครับ กันแคร้งด้านนี้ก็มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ รถสวยนะครับ ครอบแฟริ่งคาร์บอนนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ก็จะเป็นงานจาก Brembo เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงชิวหน้า เอ็ม อาร์ เอ นะครับ พร้อมกับอุดกระจกนะครับ ที่มีไม้ครบหมดแล้วนะครับ ก็สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานเดินทางได้เลยนะครับ รถสวยนะครับ ต้องที่ สิบเอ็ด Superbike นะครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับ สวยกิ๊บครับผม ครับก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวรถสวยคันนี้นะครับ รถสปอร์ตสวยๆแบบนี้ Yamaha อาร์ วัน จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด สีน้ำเงินโรงงานแบบนี้นะครับ สวยๆ มาพร้อมของแต่งรอบคันนะครับ ตามที่ได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นะครับ คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เงินสดลดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ออกแล้วเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันฟรีค่าจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ไหนก็เป็นเจ้าของ Yamaha อาร์ วัน หล่อๆแบบนี้ได้แล้วนะครับที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตรหายากแล้วสภาพแบบนี้ของแต่งแบบนี้ต้องที่เรา สิบเอ็ด Superbike นะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราจับมาทำรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน สิบเอ็ด Superbike ก็ไปพร้อมกับ Yamaha อาร์ วัน หล่อๆคันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ กริปเหมือนเดิม สุดยอด ลั่นลั่น